ต้องรอดูครับว่าพี่รังสีผมเนี่ย
ฮะ
จะปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง
ครับ
ให้สสบัญชีรายชื่อคนอื่นๆเนี่ยลาออกมันทำได้ไหมอะนะ ถ้าทำได้เนี่ย
จริงๆมันไม่จริงๆไม่ควรจะทำได้นะเพราะว่าการสมัครเข้าไปแล้วของการเป็น
ก็ ไม่ควรใช่ใช่ใช่
ผู้สมัครสสนะครับไม่ว่าจะฝ่ายในเขตหรือว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยสมัครแล้วเนี่ยถอนตัวไม่ได้ คำว่าถอนตัวไม่ได้เนี่ยผมว่ากกต.ต้องไปตีความเลยนะว่าถ้าเขาคำว่าออกจากสมาชิกพรรคมันก็คือส่วนหนึ่งของการถอนตัว ไม่ใช่ว่าออกจากสมาชิกพรรคแล้วจึงทำให้ตกคุณสมบัติของการเป็นผู้สมัครสส การมาถอนสมาชิกพรรคในขณะที่มีปัญหาแล้วคุณสมัครไปแล้วเนี่ยเท่ากับนี่คือการถอนตัวต่างหาก
เพราะมันแล้วมันไม่เคยมีด้วย
ถูกไหมครับ ใช่
เพราะว่าประเด็นของพี่รังสีเนี่ยอันนี้ก็ มาจากที่ผอ.นิด้าโพลเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตไงครับว่าความนิยมของพรรคเศรษฐกิจเนี่ยก็มีเต็มที่เนี่ย
ครับ
4-5% 3 คนเนี่ยน่าจะได้แน่นอน แต่ว่าพี่รังสีผมเนี่ยแกไปอยู่ลำดับ10ลาออกไปคนหนึ่งก็ขยับมาลำดับ9 แล้ว
เนี่ยตรงนี้ลาออกได้ยังไง
นั่นสิ
ตรงนี้นี่เป็นคำถามนะฮะตรงนี้ให้ลาออกได้ยังไง
ใช่ ก็คือข่าวว่าลาออกไปคนหนึ่งก็เลยจะขยับคุณรังสีขึ้นมาแต่ว่าอยู่ลำดับ9 ก็ยังไม่ได้นะ
ครับ
แต่ว่าลีลาของพี่รังสีเนี่ยเวลาแกพูดบนเวทีอะไรเนี่ยเรื่องความมั่นคงเนี่ยคนมันสะใจไง
ครับ
มันพวก hardcore นี่มันชอบเลยไงบุกยึดเสียมราฐบุกยึดพระตะบองไปพนมเปญถล่มเลยอะไรเงี้ยครับ
พนมเปญ อ่า
มันทำไม่ได้นะครับแต่ว่าลีลาเนี่ยก็เลยทำให้พี่รังสีที่ตอนมาตอนแรกนี่แก no name นะ
อ่า
คนไม่ค่อยรู้จักนะครับอยู่เตรียมทหาร22นี่ก็ไม่ได้โดดเด่นในรุ่นนะครับเป็นผู้อำนวยการสถานีได้ก็เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับตอนนั้นแล้วก็พอมาอยู่พรรคนี้แล้วไปดันไปอยู่ลำดับ10ด้วยคน
ครับ อืม
คือคนก็อยากเป็นสสกัน
แต่เป็นหัวหน้าพรรคนะ
แล้วก็
แต่ให้คนอื่น9คนอยู่ข้างหน้าตัวเอง
ยังไม่มียังแปลกใจก็อยู่ว่าทำไมถึงไปแท็กทีมกับอดีตแกนนำพรรคส้มอย่างเงี้ยนะ
เส้นได้กลุ่มที่ชื่อเส้นได้พรรคเส้นได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ขยับอย่างที่ผอ.นิด้าตั้งข้อสังเกตนะครับ พี่รังสีนี่คงไม่ได้เข้าสภาแน่นอนคนที่จะเข้ามาเบอร์หนึ่งก็คือคุณคริสนะครับคุณคริสนั้นก็เป็นอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่ ในยุคของธนาธรพอขัดแย้งกันเนี่ยเขาก็แตกออกมาแต่ว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยผลักดันสนับสนุนในเรื่องของ112เหมือนกันเพราะฉะนั้นกรณีของพี่
ครับ
รังสีเนี่ยครับก็เป็นอะไรที่กองเชียร์ก็มึนๆกันนะ
ครับครับ
วันนี้มีพลังประชารัฐใช่ไหมคุณบุญยอด
ฮะ ครับมีการรวมตัวกันของผู้สมัครสสพลังประชารัฐนะครับตอนแรกราคาคุยบอกว่าจะมาเป็น100 คนนะ10 นาฬิกาปั๊บมาประมาณ10 กว่าคนนะครับแต่ก็มาจากหลากหลายจังหวัดนะฮะทั้งอุบลทั้งภาคใต้นะครับภาคใต้มากๆเลยล่ะปัตตานีหรืออะไรเงี้ยนะฮะก็มา กลุ่มนี้น่าจะเป็นการเหมือนกับว่าจะเรียกร้องว่าหลังจากที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณออกจาก
ลาออก หัวหน้าพรรค
การเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อวันที่
ครับ
5 มกราคมนี้เองนะครับ
ครับ
ในระหว่างเกมเลยล่ะนะก็ลาออกเนี่ยหลังจากนั้นมากรรมการบริหารพรรคเนี่ยดูจะไม่ได้สื่อสารไม่ได้ให้ความช่วยเหลือในการหาเสียงเลย นะครับตรงนี้จะเอาอย่างไรรวมทั้งอาจจะอยากเรียกร้องให้พลเอกประวิตรเนี่ยกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่ครับ
<laughs> แม่เรียกร้องลุงป้อมกลับมานี่จบข่าวไปแล้วเพราะว่า เรื่องใหญ่เลยวิเคราะห์ง่ายๆครับลุงป้อมนี่ไม่อยากต้องเป็นอะไรอะ ศัพท์ของอาจารย์สุวิชานี่ก็คือทรัพยากรทางการเมือง
ครับ
ถ้าศัพท์ของชาวบ้านก็คือตู้เสบียง
ครับ
เพราะว่า สมัครรับเลือกตั้งหาเสียงนี่ตู้เสบียงนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วพลังประชารัฐสถานการณ์วันนี้ คุณตรีนุชเทียนทองนะครับ รัฐมนตรี หลายกระทรวงเนี่ยครับ ก็เป็น รักษาการในส่วนของหัวหน้าพรรคในการเลือกตั้งครั้งหน้านี่พลังประชารัฐแน่นอนนะครับสสเขตเนี่ยน่าจะต้องมีอย่างน้อย2คนครับก็ในเขตจังหวัดสระแก้วครับคุณตรีนุช เทียนทองนะครับแล้วก็น้องชายคุณบดีเทียนทอง ส่วนอีกเขตหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นคุณสรวงศ์เทียนทองนะครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยของจังหวัดสระแก้วที่มีสสได้ทั้งหมด3คนนะครับแต่ว่าในส่วนของบัญชีรายชื่อเนี่ยสสบัญชีรายชื่อ ลำดับแรกเลยนะครับก็คือคุณภัคราธรเทียนชัยคำถามก็คือว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านั้น พรรคพลังประชารัฐเนี่ย จะได้สสบัญชีรายชื่อสักคนหรือไม่นะครับซึ่งในการเลือกตั้งปี66ครับพรรคพลังประชารัฐนี่ได้คะแนนประมาณ 400,000 กลางๆนะครับ แล้วในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย 375,000 คะแนนของสสบัญชีรายชื่อคนหนึ่งเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับถ้าจะได้บัญชีรายชื่อที่แบบเข้าป้ายแน่นอนเลยเนี่ยก็จะต้องได้คะแนนอย่างน้อย 1% ของบัตรดีนะครับ ครั้งที่แล้วบัตรดี 37,500,000 1% ก็คือ 370,000 นะครับ เที่ยวนี้ก็คาดว่าบัตรดีน่าจะอยู่ที่38 ล้านบัญชีรายชื่อคนหนึ่งก็อยู่ที่ 380,000 คะแนนก็คุณภัครธรเทียนชัยเนี่ยที่เป็นอดีตผู้ว่าชลบุรีนะครับก็จะต้องทำคะแนนได้ถึงแต่ว่าการคำนวณสสบัญชีรายชื่อเนี่ยนอกจากคะแนนฐานเต็มนะครับ 1% ของผู้มีสิทธิ์เนี่ยช่วงท้ายๆนี่เขาจะมีการคำนวณแบบปัดเศษนะครับปัดเศษก็คือ จะได้ ลดหลั่นกันลงมานะครับ 200,000 กว่าก็ได้สักคนหนึ่งแสนกว่าก็ได้สักคนหนึ่งครั้งที่แล้วนะครับ พรรคที่ได้บัญชีรายชื่อ พรรคสุดท้ายเนี่ย ได้คะแนนคือพรรค ครูไทยนะครับตอนนั้นได้คะแนนอยู่ที่ 170,000 คะแนน ในขณะที่พรรคของพี่หมอบรงค์นะครับครั้งที่แล้วอยู่ที่ 103,000 เพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยที่มีพรรคเล็กๆเนี่ยสมัครกันเยอะเยอะมากนะครับอาจจะเยอะกว่าครั้งที่แล้วด้วย แล้วเข้าใจว่าพรรคเหล่านี้เนี่ยก็คงประเมินว่าไอ้แสนกว่าๆเนี่ย170,000 180,000เนี่ยครับ น่าจะทำถึงแล้วก็จะได้เข้าสภาหมอบรงค์เองนะครับกองเชียร์ก็ต้องไปทิม
ครับ
เบอร์พรรคของหมอวรงค์เบอร์พรรคหมอวรงค์เบอร์อะไร
29เข้าสภานี่
29ใช่ไหมผมจำเบอร์ของท่านไม่ได้
เห็นไหม ผมว่าจำได้เลยเดี๋ยวเขาใช้มุกนี้29เข้าสภานะฮะ
เพราะฉะนั้น
ครับ
เวลาคำนวณสสปัดเศษเนี่ยครับ
ครับ
ครั้งที่แล้วนี่มีสสปัดเศษก็มีประชาธิปไตยใหม่นะครับ แล้วก็ชาติพัฒนากล้าก็ได้ 201,000 ก็ได้ปักเศษ พรรคเป็นธรรม
ครับ
เที่ยวที่แล้วได้ 180,000 คุณกนวี สืบแสงนะครับ
สืบแสง ครับ
ก็เข้าไปมีบทบาทในส่วนของฝ่ายค้าน
ครับ
ในสภานะครับเคยทำงานสมช.เป็นข้าราชการระดับเล็กๆสีเล็กๆเคยทำงานใน UN นะครับ แล้วก็พอเข้าไปนี่ก็โอ้โหเวลาฟังแกอภิปรายนี่ เหมือนกับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่างประเทศเลยทั้งที่ประสบการณ์การทำงานก็ไม่ได้มากมายอะไรเที่ยวนี้ครับ คุณกนวีเนี่ยเที่ยวนี้เขาลงพรรคพลวัตนะครับ เขาก็มีความขัดแย้งกับพรรคเป็นธรรม ที่ทะเลาะกันตอนนั้นเพราะว่าพรรคเป็นธรรม ไปสนับสนุนนายกอนุทินนะครับกรรมการบริหารก็เลยมองว่าเฮ้ย คุณไม่ได้ถามมติพรรคเลยคุณเป็นความเห็นส่วนตัวได้ไงในที่สุดเขาก็ออกจากพรรคเป็นธรรมแล้วก็ไปอยู่พรรคพลวัตเดี๋ยวมีกราฟิกของคุณกนวีนะครับ ดูภาพคุณกนวีนี่ครับ
ครับ
คุณกนวีสืบแสงก็เป็นนักการเมืองรุ่นใหม่นะครับ แต่ว่า คือ ตั้งพรรคเอง
ครับ
เพราะก็คงประเมินครับว่าตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาบทบาทในสภาเนี่ยอาจจะทำให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับ แล้วคะแนน 180,000 เนี่ย
ครับ
ก็น่า จะทำได้ ซึ่งถ้าได้ถึง 180,000 นี่ก็โอกาสเข้าสภาสสบัญชีรายชื่อที่หนึ่งคุณบุญยอด
ครับผมอ้าวก็ต้องดูกันนะฮะว่าพรรคเล็กทั้งหลายเนี่ยจะแหวกเข้าไปได้นะพอดีหรือไม่นะครับนะถ้าจะให้ดีก็ต้องเลือกให้เป็นสัก 1% 2% ไปเลย นะครับไม่จะได้ไม่ต้องมาอยู่กันการบัตรเศษ
โอ้มันยากไง 1% นี่มัน 380,000 เนี่ย
เอาก็ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้นะ
มันเยอะมากเลยนะ
<laughs> ครับ